ทำนายฝันพร้อมเลขเสี่ยงโชค ฝันเห็นกระทง ท่านใดฝันเห็นกระทงลอยในงานลอยกระทง มีเทียนจุดสว่างไสวตามประเพณีลอยกระทง ทำนายว่าท่านจะหมดเคราะห์ ท่านที่เจ็บป่วยก็จะหายป่วย หรือท่านอาจจะได้พบกับโชคลาภทางไกลในไม่ช้าค่ะ เลขเสี่ยงโชค สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สามสี่ หนึ่งสี่ศูนย์ ศูนย์สามสี่ สี่สามสี่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ